สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปการพยากรณ์ดวงรายเดือนในคลิปนี้ก็เป็นของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นของท่านที่เกิดราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ลัคนาตุลชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่หากท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบลัคนาตัวเองเนาะว่ามีลัคนาตุลจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ท่านจะต้องทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ Google หาตามเว็บไซต์ต่างๆได้เลย เพราะว่าการตัดแบ่งเดือน การตัดแบ่งวันที่ก็จะอิงตามแบบโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ก็สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ หรือไม่ก็ชมทั้งสองคลิปเลย เป็นราศีด้วย เป็นลัคนาด้วย แล้วก็เอามาปรับใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดได้เช่นกันเนาะ เข้าเรื่องนะคะ มาดูซิว่าในเดือนกันยายนนี้พอจะมีอะไรที่จะเป็นประโยชน์มาบอกกับคุณตุลได้บ้าง ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นิดนึงเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอาละ โดยภาพรวมในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณตุลจ๋า คุณได้ไพ่ ที่เป็นไพ่เหรียญเข้ามาตั้งสี่ใบเลยนะ สิบเหรียญ หกเหรียญ ควีนเหรียญ แปดเหรียญ แน่นอนละ เหรียญน่ะมันคือเรื่องเงินแน่ๆล่ะเนาะ <laughs> ดีจัง แต่ว่าเหรียญนะคะ เอาเรื่องเงินเดี๋ยวเราค่อยไปว่าในเรื่องของ อ่า เป็นประเด็นเรื่องเงินกันแล้วกันเนาะ ขอพูดเป็นเรื่องทั่วไปก่อนนะคะ เหรียญนะคะคือธาตุดิน แล้วธาตุดินเนี่ยแปลว่ามีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีการปฏิบัติจริง การทำจริงๆละ เป็นการลงมือทำอะไรบางอย่าง คุณตุลบางท่านนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีแนวคิดอะไรใหม่ๆเข้ามา หรือว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆเข้ามา เด็กไม้เข้ามานะคะ แล้วก็คู่กันกับ The Fool เข้ามาเนาะ บางท่านก็อาจจะเพิ่งได้ได้เริ่มงานใหม่ หรือว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆเข้ามา บางท่านอยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองไปเลยก็ได้เนาะ The Fool นะคะ มันคือการได้เปลี่ยนชีวิตอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่เอาละก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นแค่ แค่ไอเดียก็ได้ เป็นการวางแผนอยากจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมา ในเดือนนี้นะคะ คุณมีการปฏิบัติจริงแล้วนะ ถ้าดินเข้ามาแบบนี้เป็นอะไรที่จริงจังและลงมือทำจริงๆแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องปฏิบัติจริงๆสักที <laughs> เอาไอเดียนั่นแหละค่ะ ไอเดียที่คุณมีอยู่ ร้อยแปดพันเก้า นั่นแหละ หยิบขึ้นมาทำสักอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าในเดือนนี้นะคะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีสูงนะ วางไว้ก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีข้อมูลหรือว่ามีการเรียนรู้ที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แปดดาบเข้ามาแปดดาบขอโทษค่ะแปดเหรียญเข้ามาอยู่ในใบสรุปแบบนี้เนี่ยยังไงมันต้องมีการได้เรียนรู้เพิ่มเติมแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าคุณได้รู้อะไรมากอยู่แล้วแต่การลงมือปฏิบัติจริงๆเดี๋ยวมันจะต้องมีนู่นนี่นั่นเข้ามาสอนคุณอยู่แล้วล่ะนั่นหมายความว่าในเดือนนี้นะคะหยิบขึ้นมาทำสักอย่างนึงเนาะเพราะว่าคุณต้องการความมั่นคงของตัวเองละสิบเหรียญนะคะมันคือความมั่นคงความมั่นคงในตัวเองก็ได้ความมั่นคง ใน ในครอบครัวก็ได้เรื่องเงินได้ได้ได้หมดเลยเอาเป็นว่าถ้าคุณต้องการความมั่นคงให้กับชีวิตในเดือนนี้นะคะ เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วเนาะหกไม้นะคะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะสิ่งที่คุณได้ทำเนี่ยมีโอกาสที่จะถึงเส้นชัยได้แน่นอนแต่มันต้องเริ่มจากก้าวแรกก่อน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลแค่ไหน พันกิโลหมื่นลี้แล้วแต่มันจะต้องเริ่มจากก้าวแรกเสมอเดือนนี้แหละค่ะมันเป็นเดือนที่ เปิดโอกาสที่คุณจะต้องทำจริงๆแล้วล่ะ The Moon นะคะมันมีความลังเลบ้างล่ะมันมีความวิตกกังวลความไม่แน่ใจไม่แน่นอนมีเอ๊ะ <laughs> จะยังไงดีหรือไม่ก็อาจจะมีคนรอบข้างของเราเห็นไหมคะนี่คนรอบข้างของเราเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่เราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างมีการหัวเราะเยาะซะด้วยซ้ำจะทำได้เหรอทำได้ไหมนู่นนี่นั่น ใช้สตินิดนึงนะคะฟังก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาดันหรือว่าเขาดึงเราถ้าเราได้คำตอบแล้วอะไรที่ไม่มีประโยชน์ปัดทิ้งเลยค่ะปัดทิ้งไปเลยถึงแม้ว่าเขาจะ เหมือนจะหวังดีแต่บางครั้งมันก็มีการประสงค์ร้ายได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราทิ้งๆมันไปบ้างเถอะเนาะอย่าเอามาเก็บมาใส่ใจมากเลยนะคะ The Moon เนี่ยมันยังมีความเครียดในใจเข้ามานั่นแหละปัดปัดทิ้งมันไปบ้างเนาะเริ่มนะคะทำอะไรก็ทำได้ไปก่อนปฏิบัติจริงทำเลยนะคะเข้าเรื่องงานงานประจำในเดือนนี้นะคะขอพูดเป็นงานประจำที่มีเปอร์เซ็นต์ก่อนอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินพิเศษอะไรต่างๆนอกเหนือจากคำว่าเงินเดือนเนี่ยในเดือนนี้นะคะสวยงามเหลือเกิน <laughs> สวยงามเหลือเกินนะคะสิบเหรียญหกเหรียญควีนเหรียญแปดเหรียญเข้ามาอย่างที่กล่าวข้างต้นเนี่ยแต่คุณก็ทำเต็มที่เลยนะคือคุณจะขยันเหลือเกินน่ะมันต้องมีการ action นะคะในเดือนนี้โอกาสคุณได้มีสูงมากณเวลานี้นะคะบางท่านอาจจะกำลังติดต่อดีลงานอะไรกับใคร อยู่หรือเปล่า แล้วมันมีความแบบ เอ๊ะ จะสำเร็จไหม มันจะได้ไหม นู่นนี่นั่น แล้วเปอร์เซ็นต์ของเราจะได้ไหม เดือนนี้มีโอกาสได้นะคะ มีโอกาสได้เลยนะ หกเหรียญเข้ามาแบบนี้ อ่า แล้วก็สิบเหรียญแบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ คุณจะต้องปฏิบัติจริงแล้วนะ นั่งรอไม่ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารอไม่ได้ มันต้องพุ่งไปข้างหน้าแล้วนะ หก ไม้ หกไม้นะคะ คือความประสบความสำเร็จอย่างที่บอกนั่นแหละ แต่มันก็จะต้องมีบ้างแหละที่ <laughs> เจ็ดดาบ <laughs> จริงๆ เจ็ดดาบไม่ได้เสียซะทั้งหมดนะคะ ก็อาจจะมีการใช้เทคนิค มีการใช้ชั้นเชิง นู่นนี่นั่นไปบ้าง ไปบ้าง แต่ก็เอาแค่พอสมควรเนาะ เจ็ดดาบนะคะ ใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆ พอได้ พอได้ ก็เอาเป็นว่างานประจำที่มีค่าเงินพิเศษสวยค่ะ ดีเลย แล้วต่อมาเป็นงานประจำที่ไม่ได้มีค่าคอมไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ใดๆทั้งสิ้นได้รับเป็นเงินเดือนอย่างเดียวในเดือนนี้เนี่ย ในเดือนนี้นะคะก็มองโดยภาพรวมนะคะ โดยภาพรวมยังไม่ได้มีอะไรที่ ที่มากระแทกตัวคุณแรงๆสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าหกเหรียญเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของของหัวหน้านะคะ คุณยังได้รับความเมตตาอยู่ Emperor เข้ามาแบบนี้นะคะ ยังจะมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ คอยดัน คอยให้คำปรึกษาคุณอยู่ แต่โอเคอาจจะมีบ้างแหละที่ในระดับหัวหน้าหรือว่าเป็นโครงสร้างอะไรบางอย่าง ใหญ่ๆ เป็นระบบอะไรใหญ่ๆเนี่ย อาจจะสร้างความความวิตกกังวลให้กับตัวคุณบ้าง หรือว่าเป็นหัวหน้าที่มีใครขยับขยายออกไปเกษียณไหม หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าบางท่านออกไป มันก็มีความเครียดความกังวลอะไรเข้ามาในตัวคุณเองบ้าง นิดหน่อยในเดือนนี้นะคะ แต่สิบเหรียญเข้ามาเป็นตัวตน คุณยังมีความมั่นคงอยู่ มั่นคงในสถานะที่คุณยืนอยู่อยู่นะคะ เพราะว่าคุณขยันเหลือเกินน่ะ คุณทำงานเต็มที่มากๆ แล้วตัวคุณคนเดียวเนี่ย สามารถ สามารถที่จะทำแทนคนอื่นหลายๆคนได้ คือตัวคุณมีค่า ในเดือนนี้มีค่ามากๆเลย ทำหลายอย่างได้ ได้โดย ด้วย ด้วยคนคนเดียวประมาณนี้ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นมองว่ายังโอเคอยู่นะในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของงานประจำ เอาเป็นเดือนนี้เนาะ และแต่ว่าคุณก็ทำงานเยอะเหมือนกันนะ เยอะเรื่องเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ หากท่านใดที่ทำงานประจำแล้วอยู่ในระดับหัวหน้า นี่ ควีนเหรียญเข้ามาแบบนี้นะคะ ในระดับหัวหน้าเนี่ย เรื่องของลูกน้องก็อาจจะต้องมีนิดหน่อยที่จะต้องเข้าไปจัดการนะคะ ลูกน้องก็แต่ละท่านมีความเก่ง แล้วคนเก่งนะคะ เขาจะมีความคิดเป็นของเขาเองค่อนข้าง ค่อนข้างสูงแหละ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบ้างที่เจอเจอลูกน้องที่เป็นคนเก่งแล้วควบคุมได้ยาก ค่อยๆคุยแล้วกันนะคะ ยังไงมองว่าผ่านไปได้แหละในเรื่องของงานประจำใน เดือนนี้นะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่มีโอกาสได้งานไหมมีค่ะ มีโอกาสได้งานเลยนะ อาจจะมีนี่ หกดาบเข้าเอ่อขอโทษค่ะ หกไม้เข้ามา หกไม้หากท่านใดที่ ที่เข้าไปสัมภาษณ์แล้วเนาะ ครั้งแรกคุณจะผ่านนะ คุณจะผ่านการสัมภาษณ์ คุณอาจจะได้รับ รับโอกาส แปด เหรียญนะคะ รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่เขาให้เราไปลองทดลองทำงานก่อนไหม หรือว่าเป็นฝึกงานก่อนไหม อันนี้มีโอกาสที่ดีเลยนะคะ แต่งานนี้โอ้รอ รอนานเหมือนกันเนาะ The Moon เข้ามาแบบนี้ค่ะ อาจจะได้ข่าวล่าช้าไปบ้าง หรือว่า เหมือนกับ ไม่คิดว่าเราจะได้แบบนี้ อันเนี้ย แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ มันจะมีโอกาสที่ ที่ ที่มีความเมตตา มีการเปิดรับในเรื่องของงานใหม่ๆ Emperor แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ เขายื่นมือมาแล้วนะ โดยเฉพาะงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ ราชการก็ได้ ราชการนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ พอมีแปะเหรียญเข้ามาอาจจะอยู่ในตำแหน่งของลูกจ้างชั่วคราวไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยายต่อไปในอนาคตอันเนี้ยมีโอกาส แต่ถ้าเป็น เป็นบริษัทที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชการรัฐวิสาหกิจทั้งหลายแหล่ เป็นงานที่ เป็นเหมือนกับองค์กรการกุศลก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อาจจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้ เป็นคลินิกก็ได้ อะไรที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ อันเนี้ยคุณสามารถที่จะได้ไปเริ่มงานใหม่ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในบริษัท การเงินก็ได้นะ สิบเหรียญนะคะ การเงินก็ได้ เป็น ธนาคารก็ได้ สถาบันการเงิน Finance ก็มีโอกาส มีโอกาสได้ ได้ เอาเป็นว่าคนที่รองานใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่แล้วกันเนาะ แต่อย่างที่บอกเลย สิบเหรียญคุณต้องแอคชั่น นั่งรอไม่ได้นะคะ ทุกๆเรื่องไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรในเดือนนี้ คุณต้องลงมือทำแล้วลงมือทำแบบเต็มที่แล้วผลมันจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ <laughs> รองงานใหม่ไปแล้วนะคะ ต่อมานักธุรกิจ นักธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ขาย ในเดือนนี้นะคะ หากท่านใดที่มีเป็นธุรกิจในบ้าน ธุรกิจครอบครัว ธุรกิจกงสี ทำกับครอบครัวก็ได้ หรือไม่ก็ทำเกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้ ก็ได้ ในเดือนนี้นะคะ ธุรกิจอย่างที่บอกไป โอ้ เงินสะพัดเลยนะ คุณจะมีเงินเข้ามาหลายๆทางนะคะ หก เหรียญเข้ามาแบบนี้ เข้ามาเยอะ ออกเยอะค่ะ ออกเยอะอาจจะเป็นภาระหน้าที่ของเราที่รอเราอยู่แล้วก็ได้ เห็นไหมเอ่ย มีคนรอเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พอมีเข้ามาเยอะมันก็ออกเยอะเหมือนกันนะ นักธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือไม่ก็ธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับ อืม เนี่ยค่ะ อาจจะเป็น พืชผักก็ได้นะคะ พืชผักสวนครัว อันนี้มองว่าดีนะ อาจจะเป็นเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ มีฟาร์ม มีโค ขายไข่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจแบบนี้เงินเข้ามาเยอะเลยนะ แล้วคุณอาจจะอยาก คุณอาจจะอยากต่อยอดไปทำอะไรขยายเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้นะคะ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรคุณขยายได้เลยนะ เพราะว่าสิบเหรียญเนี่ยจะมีอีกความหมายหนึ่งคือการขยายการเจริญเติบโตมากขึ้นมากขึ้น เอาเป็นว่าธุรกิจส่วนตัวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ สวยเลย สวยเลยนะ บางท่านก็ทำเกี่ยวข้องกับช่าง เป็นช่างไม้ก็ได้เนาะ ดูตามภาพเลยนะคะ เป็นช่างหรือว่าช่างอื่นๆ หลายๆอย่างเนี่ย ธุรกิจคุณจะค่อยๆขยายขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆหมุนไปในทิศทางที่ดีนะ เรื่องเงินดีเนาะ แต่อย่างที่บอกเลยนะคะ เข้าเยอะก็ ก็ออกเยอะเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเรื่องเงินอาจจะต้องเตือนไว้แล้ว เจ็ดดาบเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็ระวังเรื่องของเงินหาย เงินหายด้วยเราทำหายเอง หรือว่ามีใครมาล่อลวงเรา ให้ไปลงทุนอะไรบางอย่างนู่นนี่นั่น ในเดือนนี้นะคะ พิจารณาให้รอบคอบเนาะ ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ แต่ก็จะต้องรอบคอบให้ดีมากๆเลย เจ็ดดาบนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับถูกหลอกถูกโกงโดนขโมยของประมาณนี้ก็ได้ แต่คำว่าถูกหลอกถูกโกงนะคะ บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตก็ได้เนาะ มันแล้วแต่ฐานดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ บางครั้งเราไปซื้อของตามตลาดแล้วเขาก็ทอนเงินผิด ห้าบาทสิบบาท อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็มีโอกาสเอาเป็นว่า อย่าให้มันมากจนเกินไปก็แล้วกันเนาะ อย่า อย่าขี้ลืมนะคะ ของมีโอกาสหายนะในเดือนนี้ แล้วก็หากมีใครที่จะมาขอยืมเรานะคะ หกเหรียญเข้ามาเนี่ย มันจะมีคนมาขอยืมนู่นนี่นั่น ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารเอาไว้หน่อย เพราะมันติดกับเดอะมูนแบบนี้นะ ไว้ใจใครอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ ถ้ามาขอยืมเงินในช่วงนี้ ไปแล้วไปเลย <laughs> ไปเลยนะคะ ดูแลเรื่องเงินให้มาก หรือบางท่านมีการจะต้องไม่มีใครมายืมเราหรอก แต่ว่าเราจะไปยืมเขานี่แหละ บางท่านก็อยากจะไปกู้ยืมเงินที่อาจจะมาซื้อบ้านก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ ไปดาวบ้านอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของเราในอนาคต คุณต้องการที่อยากจะซื้อเพิ่มเติมเข้ามาเป็นรถก็ได้นะ จริงๆแล้วนะคะ รถที่คุณเอามาแล้วมันสามารถที่จะไปต่อยอดทำมาหากินได้อะ เอาแบบนี้ดีกว่า เป็นบ้านก็ได้ อันเนี้ยมองว่า มองว่าคุณสามารถที่จะได้รับข่าวดีนะ นี่ Emperor เข้ามานะคะ ธนาคารโอมีโอกาสที่จะตอบรับ การยื่นกู้ของคุณแต่ก็นิดนึงแหละเจ็ดดาบ <laughs> อาจจะต้องมีเทคนิคไม่อยากจะพูดคำว่าซิกแซกเลยเนาะแต่ก็พูดไปแล้วนะคะมีเทคนิคอะไรนิดหน่อยไหมเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จแบบนี้ ก็ พิจารณาเอาละกันนะคะพูดเรื่องนี้มากไปไม่ได้เนาะเอาเป็นว่ามีเทคนิคอ่ะมันก็สามารถที่จะนำไปสู่ เป้าหมาย <laughs> เป้าหมายที่เราต้องการได้นะคะ เอาแค่พอสมควรแล้วกันเนาะคุณตุลจ๋าต่อมาเรื่องเงินก็ผ่านไปนะคะน่าจะมีประมาณ ประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องของโชคลาภก็ยังไม่เห็นเพราะว่ามันต้องปฏิบัติจริงอะค่ะมันต้องทำจริงมันต้อง มันต้อง สุดๆอะในเดือนนี้แต่คุณทำแล้วคุณได้อะคุณทำแล้วคุณได้โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นเงินเปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆงานเงินค่าในหน้าอะไรแบบเนี้ยมันสมน้ำสมเนื้ออยู่นะอืมดีอยู่นะคะในเรื่องของเงินอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะบางท่านก็อาจจะได้เข้าไปรับช่วงต่อจากกิจการของครอบครัวก็ได้นะหรือไม่คุณก็ต้องทำแทนคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ในเดือนนี้ดีนะคะถ้าคุณได้มีโอกาสได้รับช่วงต่อจากครอบครัวดีค่ะลองทำเลยแต่ก็อย่างที่บอกเนาะมันมีความลังเลใจบ้างแหละว่าเราอาจจะความรู้ไม่เพียงพอไหมอะไรไหมไม่เป็นไรค่ะระหว่างทางคุณจะได้เรียนรู้มันไปเองขอให้คุณได้ลงมือทำแปดเหรียญยังไงคุณต้องได้เหรียญต่อไปแน่นอนไม่ต้องกังวลมากเนาะเรื่องเงินตัดไปต่อมาเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่คุณมีคู่แล้วนะคะสิบเหรียญเนี่ยสวยนะคำว่าครอบครัวยังมีคำว่าสวยงามอยู่นะคะ Emperor เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเห็นไหมคะคำว่าครอบครัวยังดูรักกันอยู่เลยคุณจะมีความสามัคคีอะไรกันมากขึ้นนะคะคุณจะมีความเมตตาต่อกันมากขึ้นคุยกันดีๆ อาจจะมีความ เหมือนกับมันมันมากกับคำว่ารักไปแล้วอะค่ะมันคือความผูกพันมันคือสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วเนาะในเดือนนี้นะคะมองว่า คำว่าครอบครัวยังมีความเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นอยู่ นิดเดียว <laughs> แต่ทำไมจะต้องมีแต่เนาะนิดนึงตรงที่ว่าคู่ของเราโอ้ยใช้เงินมากเหลือเกินใช้เงินเยอะเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านท่านหญิงหรือว่าท่านชายเนาะเขาก็จะมีเรื่องจะต้องใช้เงินเยอะแยะมากมายหรือไม่บางท่านก็มีการ ใช้เงินซื้อของแพงๆที่ปกปิดอะไรเรา <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงคุณหาได้ คุณหา support เธอได้ support เขาได้ เหมือนกัน นั่นหมายความว่าในเดือนนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นหน้า ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นกังวลในเรื่องของชีวิตคู่เท่าไหร่ มีแต่ตัวคนนั่นแหละ The Moon แบบนี้ อาจจะมีการหวาดระแวงอะไรกันไปบ้าง อย่าไปคิดมากเลยนะคะ อย่าไปยึดอะไรให้มันมากนักเลยเนาะ ในเดือนนี้มองว่ายังสวยงามอยู่นะคะ คนที่มีคู่แล้วตัดไปต่อมาเป็นเรื่องของคนโสด เรื่องของคนโสดในเดือนนี้นะคะ เปิดตลาดใหม่เลยค่ะ <laughs> King อ่าไหน Queen เหรียญอยู่ในตำแหน่งของความรักความสัมพันธ์แบบนี้ เปิดตลาดใหม่เลย ถ้าอยากจะมี มีความรัก เปิดเลยนะคะ เปิดออกไปเลย แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ หกไม้เข้ามานะคะ คือได้รับชัยชนะ คุณต้องการอะไรล่ะในเดือนนี้ ขอให้คุณลงมือทำปฏิบัติจริง นั่งรอไม่ได้ค่ะ นั่งรอก็ ก็รอต่อไปเนาะ มันต้องทำจริงๆแล้ว หรือบางท่านเจ็ดดาบเข้ามา เห็นไหมคะว่าอาจจะมีการเข้ามาอยากจะคบกันแบบเงียบๆ หรือไม่ตัวคุณเองก็ไม่อยากจะเปิดเผย ความสัมพันธ์นี้ให้ใครเท่าไหร่นะ เพราะคุณยังไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ The Moon เนาะ มันยังมีความแกว่งๆในเรื่องของอารมณ์ไปบ้าง แปรปรวนไปบ้าง แอบคบได้อยู่ ได้อยู่นะคะ แต่คำว่าแอบคบจะต้อง เอ่อ มันก็จะมีติด ติดพ่วงคำว่า เขาโสดจริงหรือเปล่า เพราะว่าอีเจ็ดดาบมันคือการแอบซ่อนทำอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผย แอบคบที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนอันนี้ได้ แต่ถ้า เอ่อ หลบซ่อนคู่ของเขาไม่โอเคนะคะ <laughs> ไม่โอเคนะ ไม่โอเคนะคะ แต่คุณตุลเนาะ คุณตุลเป็น เป็นตาช่างอ่ะ คุณตุลก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่มันไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็พิจารณาเอาละกันนะคะ มีโอกาสไหม มีโอกาส แต่คุณต้องเปิดตลาด คุณต้องเปิดตัว หมายความว่าคุณจะต้องเหมือนกับบุกอะ ถ้าอยากจะมีแฟนใหม่เนาะ อยากจะเริ่มอะไร อยากจะมีความมั่นคง อยากจะแต่งงานละ อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ละ ต้อง ต้อง ต้องสู้แล้ว ต้อง ต้องสู้ ต้องปฏิบัติจริงแล้วนะคะ Emperor นะคะ ต่างชาติก็ได้นะ หรือไม่ก็มีคนที่มีอายุมากกว่า ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ ยื่นมือเข้ามาแบบนี้แล้ว ก็ยื่นไปจับนิดนึงก็ดีนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ อ้อ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ คือว่าคุณจะมีความมั่นคงอย่างที่บอกเกิดขึ้นเนาะ อยากจะซื้อบ้านซื้ออะไรก็ในเดือนนี้ก็สวยอยู่นะคะ หรือมีการเพิ่มประชากรเข้ามาในครอบครัวเรา ท้องก็ได้นะคะ มีลูกเพิ่มเข้ามาก็ได้ มีญาติเข้ามาเพิ่มมาอยู่ด้วยก็ได้ รับ น้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันคือการเพิ่มประชากรเข้ามาเนาะในเดือนนี้นะคะ อยากท้องท้องได้เลยนะ ในเดือนนี้ ต่อมาก็คนโสดตัดไปแล้วนะคะ เรื่องสุขภาพ สุขภาพเอาจริงๆในเดือนนี้ อืม มีความมั่นคงอยู่นะคะ มีความมั่นคงอยู่ก็มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกมากกว่า The Moon เข้ามาอยู่บนหัวแบบนี้ ไม่พูดไม่ได้เนาะ มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของเรา มันยังมีอารมณ์ที่แปรปรวน ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่เลย กำลังไปยึดอยู่อะไร กำลังไปยึดอะไรอยู่หรือเปล่าคะ คุณตุลจ๋า ไปยึดกับสิ่งที่ อืม อาจจะจับต้องไม่ได้อะ อาจจะไปยึดกับใคร ยึดกับคำพูดใคร หรือว่าไปยึดกับ กับอารมณ์ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอารมณ์เราไม่ค่อยดีควบคุมอารมณ์ตัวเองลำบากแบบนี้ มันจะมีผลในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะ The Moon ธาตุน้ำ ธาตุน้ำเข้ามาแบบนี้เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนค่ะ ถ้าเราเครียดมากๆ ฮอร์โมนที่มันหลั่งออกมา มันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ แทนที่ว่าเราจะแข็งแรง มันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้เราป่วยไปได้ เอาเป็นว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี อีกอย่างหนึ่ง ธาตุน้ำ ธาตุน้ำนะคะ หากท่านใดที่มีประเด็นในเรื่องของธาตุน้ำมาก่อน เช่น ตับก็ได้ ไตก็ได้ เป็นนิ่วก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเครียดแบบนี้มากๆ อารมณ์ไม่เสถียรแบบนี้ก็มีโอกาสที่มันจะกลับมาได้เหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะไปยึดกับคำพูดใครรอบข้างมากจนเกินไปหรือเปล่าคะ เห็นไหมคะ คนรอบข้างก็ถึงบอกว่าพิจารณาดีๆเนาะ คำพูดนั้นดึงหรือว่าดัน ถ้าเกิดว่าดึง ก็เคลียร์มันทิ้งไปบ้างก็ได้ค่ะ แต่ถ้าดันก็รับเอามาพิจารณาเนาะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากคำพูดนั้นๆให้ได้มากที่สุด บางครั้งเขาก็มาในรูปแบบของ ของคนที่เจตนาดีก็มี เจตนาไม่ดีประสงค์ร้ายก็มี เอาเป็นว่าในเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องของความเครียดเอาไว้หน่อยก็ดีเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอื่นๆ ก็ยังไม่ได้มองว่ามีอะไร อืม ที่น่าวิตกกังวลเท่าไหร่นะคะ บางท่าน อ่า บางท่านนี่ถ้าอยากจะบริจาคเลือดนี่บริจาคได้นะคะ หรือไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบริจาคเลือดเราก็ได้นะ เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็บริจาคเงินก็ได้ เอาเป็นว่าขอพูดเรื่องบริจาคนิดนึง เอ่อ เงินนะคะ คือทานบารมี ถ้าเกิดว่าเราสะสมเรื่องทานบารมีมามากพอ มันก็จะช่วยในเรื่องเงินของเราได้ การให้ทานนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินเยอะ เงินน้อยๆก็ได้ เงินน้อยๆก็ได้ ห้าบาท สิบบาท ได้หมด หรือไม่ก็เป็นการบริจาคการ การให้ การให้ ให้ความรู้สึกดีๆกับคนอื่นก็ได้ การให้สิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว อันนั้นมันก็คือการให้เหมือนกัน และมันจะสะสมเป็นทานบารมีของเรา ในเรื่องเงินต่อไปดีอยู่นะคะ โดยกลับมาเรื่องของสุขภาพยังไม่ได้มีอะไรที่ดูเป็นกังวลสักเท่าไหร่นะคะ นอกจากเรื่องของความเครียดเนาะ ดูยังมีความแข็งแรงอยู่เรื่องเดียวค่ะที่จะต้องระวัง แล้วก็ไม่อยากให้วิตกกังวลมากจนเกินไปเนาะ โดยภาพรวมนะคะ คุณตุลจ๋าในเดือนนี้มันจะต้องเป็นเดือนที่ปฏิบัติจริงแล้วล่ะ ต้องทำแล้วอยากได้อะไรเราจะต้องทำแล้วนะคะ เพราะทำแล้วมันได้เนาะ ขอจับไพ่เสริมนะคะว่ามีอะไร เพิ่มเติมอีกหรือเปล่า สำหรับคุณตุลในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แต่เหรียญเยอะเลยนะคะ ในเดือนนี้เรื่องเงินก็สะบัดสะบัด <laughs> สะพัดสะบัด สะพัดค่ะ ตายแล้ว ขอพูดเรื่องดีก่อนเลย เรื่องดีก่อนเลยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาแล้วก็เราอยากจะคบกันแบบ เงียบๆไม่ได้บอกใคร อันนี้ดีนะ ดีเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ รูปของเทวดา เอ่อ ชัดไหมเอ่ย อ่ะ รูปของเทวดานะคะ เขาทำแบบไม่พูดไม่บอก เก็บเป็นความลับแบบนี้ ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเรายืนนานได้ แต่ความลับมันก็จะต้องไม่ใช่ว่าไปเอาของใครมาเนาะ อันเนี้ยก็ เอ่อจะทำให้ความรักยืนนานได้ แล้วมีคนที่เข้ามาก็น่าจะมีคนเข้ามาแหละในเดือนนี้ ต่อมาอันนี้เป็นเรื่องของ มองว่าเป็นเรื่องของอารมณ์เดอะมูนเข้ามา มันมีความสับสนค่ะ มันเหมือนกับมี มีสองตัวอยู่ในคนคนเดียวกันน่ะ มันมีความตีกันน่ะ เห็นไหมคะ เขาใส่เครื่องแบบเหมือนกันหน้าตาคล้ายกันทุกอย่างคล้ายกันหมดเลย นั่นหมายความว่า ตัวเราเองนี่แหละมีความคิดที่แยกเป็นสองทาง แล้วก็ตกลงอะไรไม่ได้สักทีหนึ่ง ความคิดมันอาจจะ เหมือนกับหาข้อสรุปไม่ได้ ในเดือนนี้นะคะ ทำเถอะอย่าคิดอย่างเดียวเลยเนาะ ถ้าเกิดคุณคิดมากๆไป คุณมีความรู้อะไรเท่าไหร่ ถ้าไม่ลงมือทำมันก็ไม่สำเร็จสักที เอาเป็นว่าในไพ่ที่บอกมาเนี่ยอาจจะเป็นการเตือนว่า คุณมีความสับสนอยู่หรือเปล่า ไม่เป็นไร วางๆมันไปบ้างก่อนก็ได้เนาะ ความคิดแต่ทำเปลี่ยนมาเป็นทำดีกว่านะคะ ต่อมาในไพ่ใบนี้นะคะ อ่า มันก็จะเป็นในเรื่องของของความรักได้อีก อีกกรณีหนึ่ง อันนี้น่าจะตีเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้วล่ะ มี มีแฟนแล้ว มีการคบหาอะไรกันแล้วนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีบ้างเนาะที่มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่ หรือจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้นะคะ ความรักก็ได้เป็นหุ้นส่วนใน เรื่องงานการที่เราได้ทำอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะมีอะไรที่ มาเหมือนกับมองว่าเป็นทิฐิมากกว่านะ มองว่าเป็นทิฐิมากกว่าเห็นไหมคะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีดาบปักเนี่ย มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างมีทิฐิต่อกัน ไม่ไม่ยอมลงเอยไม่ยอมลงให้อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ยอมง้อก่อน <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเขาคือคนสำคัญของเรา ก็ง้อก่อนก็ได้ ง้อก่อนก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ได้มีอะไรมาตรงกลางเราขั้นความรักของเรา เสียเวลาค่ะ ถ้างอนกันไปงอนกันมาอายุเรา แต่ละท่านก็ ชีวิตมันสั้นนะคะ ทำอะไรที่มันมีความสุขได้ก็ทำมันไปเถอะ ง้อได้ก็ง้อนะคะ ไพ่ก็มาเตือนแล้วเนาะ ไม่ใช่ว่าตั้งการ์ดอะไรกันแบบนี้ตลอดเวลา มันก็ไม่ดีหรอกนะคะ เสียเวลาเนาะ เสียเวลานะคะ โอเค โดยภาพรวมนะคะ คุณตุลจ๋าก็จะมีประมาณนี้เนาะ หวังเหลือเกินว่าในคลิปนี้ พอจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณตุลบ้าง ไม่มากก็น้อยแหละ เอาไปปรับใช้กันนะคะ เอาไปวางแผนกันเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะ การทำนายเนี่ยมันเป็นการทำนายแบบภาพรวม มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะ แต่ก็เอาไปให้ใช้ประโยชน์สูงสุด ก็ได้นะคะ ก็ ขอจบนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้อ้อ ก่อนที่จะขอจบอย่างย้ำเลยว่าดวงนะคะ ไม่ได้กำหนดทิศทางชีวิตของเราไปซะทุกเรื่องหรอก มีแต่เราเองนี่แหละ จะกำเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราเองทุกอย่างกรรมใหม่ค่ะ กรรมใหม่สำคัญที่สุด กรรมเก่าช่างมันเถอะ ยังไงเราเปลี่ยนมันไม่ได้อยู่แล้ว อะไรที่มันผ่านมาแล้วเนาะ กรรมใหม่นะคะ สู้ให้เต็มที่ ทำให้เต็มความสามารถ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โอเค ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ